ท่านเมาอีก คำว่าหนี้เก่าก็คือหนี้บุญคุณ กินแล้วไม่หลงเราเกิดมาทั้งทีเอาความดีเอาไว้ให้ได้ จะจากไปทั้งทีต้องเอาความดีฝากไว้ โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ชีวิตเราก็ไม่แตกต่างจากโรงละคร โรงละครในฉากชีวิตของคุณแม่ประสบได้มา82 ปี 30,000 กว่าวันแล้ว ชีวิตก็ถือว่าอายุขยะมรณะตายเพราะสิ้นอายุ กรรมขยะมรณะตายเพราะสิ้นกรรม อุบัติเหตุขยะมรณะตายเพราะอุบัติเหตุ และก็โรคาขยะมรณะตายเพราะมีโรคเบียดเบียน การเสียชีวิตทุกคนทุกวันนี้จะอยู่สองอย่างคือ อโรคาขยะมรณะคือตายเพราะมีโรคเบียดเบียน กับอายุขยะมรณะเพราะ80 ปีถือว่าเป็นปัจฉิมวัยแม่จนวันเสียชีวิตคามือ น่าภาคภูมิใจคุณโยมสุศิราที่ดูแลแม่ ทุกคนก็ดูแลนี่แหละแต่ว่าความใกล้ชิดของแม่ไว้ใจลูกสาวคนกลาง ดูไม่ขาดสายทำบุญห่วงหาอะไร กำลังใจอยู่ที่แม่อาตมามีโยมแม่คนนี้
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางประสพ เชาวนวัจน์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด แก่ผู้วายชนและวงตระกูล อย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางประสพ เชาวนวัจน์ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวเชาวนวัจน์
บุญส่งให้คุณสุขาวดีเพราะฉะนั้นอาตมาจึงได้มาแสดงธรรม
ประวัติผู้วายชน นางประสบเชาวนวัจน์ เกิดเมื่อวันพุธ เดือนยี่ ปี 82 ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของนายแจ่ม ชาวโคกสูง และนางบุญ ชาวโคกสูง มีพี่น้องจำนวน5 คน ได้แก่ นายประเสริฐ ชาวโคกสูง ถึงแก่กรรม นายประสิทธิ์ ชาวโคกสูง ถึงแก่กรรม นางประสบ ชาวนวัฒน์ ผู้วายชน พันตำรวจเอกประยุทธ์ ชาวเรืองฤทธิ์ ถึงแก่กรรม นางประสาท พันธารักษ์ พำนักอยู่ณประเทศออสเตรเลีย การศึกษา คุณแม่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการทำงานและการสมรส เนื่องจากคุณแม่ประสบ เชาวนวัจน์ เรียนจบเพียงชั้นประถมปีที่ 4 คุณตาซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ก็เสียชีวิต คุณแม่เป็นลูกสาวคนโต จึงต้องทำหน้าที่ช่วยคุณยายทำงานเลี้ยงชีพ จึงไม่มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น แต่คุณแม่เป็นผู้มีสติปัญญาดี ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว คุณแม่จึงเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ในวัยสาวได้ประกอบอาชีพรับจ้าง เป็นพนักงานโรงงานทอกระสอบ จอหอ และทำนาทำสวนควบคู่ด้วย ต่อมาได้สมรสกับนายประชุมมูลสูงเนิน ในปีพ.ศ. 2505 นายประชุมรับราชการครู จากนั้นคุณแม่จึงได้เปลี่ยนอาชีพ มาเปิดร้านขายของชำอยู่ที่บ้าน และได้ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ณริมถนนสุรนารายณ์ คือตลาดโคกสูงในปัจจุบัน คุณแม่จึงได้เปลี่ยนอาชีพค้าขายมาเป็นทำสวนผลไม้ในเนื้อที่กว่า7 ไร่ ซึ่งเป็นอาชีพที่คุณแม่รักและทำได้ดี แม่ปลูกต้นไม้มักจะเจริญงอกงามดีและได้ผลผลิตดี เมื่อมีผลผลิตคุณแม่ก็มักจะนำมาแจกจ่ายญาติพี่น้องตลอดมา คุณแม่มีอุปนิสัยชอบทำบุญเข้าวัด ต่อมาในปี 2525 คุณแม่ได้หย่าร้างกับคุณพ่อ คุณแม่จึงได้ใช้ชีวิตอยู่กับสวนผลไม้ และคุณแม่มักจะสอนลูกๆเสมอว่า แม่มีความรู้น้อย ไม่รู้จะสอนอะไรลูก ขอให้ลูกใช้วิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา สอนตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเองในภายภาคหน้า คำสอนของแม่เพียงเท่านี้ ทำให้เป็นกำลังใจ ให้ลูกต้องมานะอดทน ต่อสู้กับปัญหาครอบครัว ซึ่งได้ชื่อว่าพ่อแม่ต้องแยกทางกัน คุณแม่มีบุตรธิดา3 คนดังนี้ 1. นางคณิษฐาคำตะเพชร ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ สมรสกับร้อยตรีฉันทะคำตะเพชร มีบุตรชาย2 คน 2. นางกุริศราบุญทัพ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งผู้ตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 11 จังหวัดนครสวรรค์ สมรสกับพลเอกณพลบุญทัพ มีบุตร2 คน ชาย และ 3. นายจิรเดช ชาวนวัฒน์ ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สมรสกับนางนรีกุลผลิตผลการพิมพ์ มีบุตรสาว1 คน อุปนิสัยคุณแม่เป็นคนมีอัธยาศัยดี พูดจาฉะฉาน ฉลาดทันคน พูดตรงไปตรงมา โอบอ้อมอารี ใจกว้าง มักชอบเผื่อแผ่แบ่งปัน ผักผลไม้ หรือนำเงินไปทำบุญบริจาค งานวัด ผ้าป่ากฐิน หรืองานบวชต่างๆของญาติพี่น้อง เป็นกิจที่คุณแม่ชอบทำโดยไม่ได้ขาด การเจ็บป่วยและการรักษา คุณแม่ประสบมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง โดยในเดือนมีนาคม 2558 ได้เกิดอุบัติเหตุจากการทำสวน ทำให้ขาข้างขวาหัก เมื่อรักษาจนอาการดีขึ้น ก็ได้เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งจากการตกจากรถเข็น ทำให้ขาข้างซ้ายหัก ซึ่งแพทย์ได้ลงความเห็นว่าเกิดจากโรคกระดูกเปราะ จนทำให้คุณแม่ไม่สามารถเดินได้อีก และต้องนั่งรถเข็นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยข้าพเจ้านางกุลิศลาบุญทัพได้รับมาดูแล ณ บ้านพักในมูลนิธินักรบไทย ในปลายปี 2562 คุณแม่ได้ล้มป่วยจากการติดเชื้อในกระแสเลือด โดยได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา และโรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา ตามลำดับ เมื่ออาการทุเลาก็ได้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านพัก ณ มูลนิธินักรบไทย หลังจากการป่วยในครั้งนี้ของคุณแม่ คุณแม่มีอาการทรงและทรุดลงเรื่อยๆ เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และคุณแม่ก็จากไปด้วยอาการสงบ เมื่อวันจันทร์ที่ 26 เมษายน 2564 เวลา 12.45 น.สิริรวมอายุ 82 ปี
ที่ท่านทั้งหลายจะกลับบ้าน ขอให้ท่านได้โปรดรับรู้ว่า ท่านที่เมตตามาร่วมงานตั้งแต่ต้นและมาร่วมพิธีในวันนี้ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติญาติมิตรพี่น้องด้วยความเคารพที่มาร่วมในพิธีการเพื่อเป็นเกียรติหากการดูแลการต้อนรับอาจจะไม่ครบถ้วนอาจจะบกพร่องไปก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ในนามคณะเจ้าภาพก็ขออนุญาต อำนวยให้ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธี ให้ประสบมิตรพรตามที่พระได้อนุโมทนาว่าให้ เจริญด้วยอายุด้วยวรรณะด้วยสุขะด้วยพละด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ และขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอทำโทษทีนะครับเมฆสมภพ อนุศาสนาจารย์กองความสามารถที่3ในนามพิธีกรและผู้ที่จัดพิธีการ ชุดที่ก็ประกอบด้วยคณะอนุศาสนาจารย์และผู้ที่จัดกองทุนสามารถที่ 3กราบขอบพระคุณและก็กราบขออภัยถ้าการปฏิบัติพิธีการในวันนี้อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ไปแต่ขอให้ท่านทั้งหลายจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ใช่ไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะใช่ผอ.ศรีชาติไหมคะ ค่ะ จำต้องได้ไหมคะ ถ่ายรูปกับพี่ปองอยู่ไหน
ในนามคณะเจ้าภาพกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพเป็นอย่างสูงครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปบปอหน่อย มามาเก่งกลาง
ขออนุญาต สวัสดีครับ
ได้ ตรงกลางจะได้เห็นคุณแม่ด้วยอ่ะจะได้เห็นคุณแม่ขออนุญาต
ครับ1 2 3โอเค
เดี๋ยว ขอลูกกล้องเราหน่อยส้มจ๋าส้ม เดี๋ยวขอ ขอบคุณมากนะคะ มาแล้วชุดขาว มาแล้วค่ะ ห้องให้คนอื่นถ่ายที่เข้ามา จะได้กับหน้าค่าตา นี่เก็บภายในเรานะ ด้วยทั้งสองด้วยเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ ได้ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณ ได้ เชิญฮะเชิญเชิญ เชิญนะเชิญ
พี่ต้อง วิชา
เชิญเชิญเชิญ ขอบคุณมาก อ๋อ
มาตั้งหา
คิดถึงกันยังเคารพกันยังมาหาไป